สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้พบกับช่องสไตล์ลาว Channal คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ตอนแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิพากันมาเลาะต่อนกขุมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ระยะที่เฮาเดินมาเนาะ ตามทางพ้อผักหวานพี่น้อง งามๆ พี่น้อง ผักหวานป่าพี่น้อง นี่นะ เก็บสองสามกกหนึ่งพี่น้อง เบิ่ง งามขนาด ฝนตกฮำวานนี่พี่น้อง ฝนตกวานนี่ มื้อนี้ว่าสิมาต่อนก เพราะว่าย่างมาตามทาง เห็นผักหวานก็เลยเก็บผักหวานพี่น้อง ไปพี่น้องลุ้นนำกันว่าสิได้หลายบ่มื้อนี้ผักหวานก็ได้ เห็นผักหวานก็สิเลาะเก็บผักหวานแล้วมื้อนี้ นกขุมนกหยังก็สิปะไปก่อนพี่น้อง รอเบิ่งผักหวานก่อน เพราะว่าเห็นผักหวานงามหลาย มื้อก็เลยสิเลาะเบิ่งผักหวาน เพราะว่าเฮาเห็นกกผักหวานหลายอยู่พี่น้อง เฮาเคยเลาะเอาแถวโคกแถวป่านี่แหละ คือว่านกขุมเฮาสิโจะไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งผักหวานก่อน หลังจากเก็บผักหวานแล้ว เฮาจั่งว่าใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไป เบิ่งผักหวานนำกัน เลาะเบิ่งก่อน มากับน้องพี่น้อง เห็นผักหวาน ผักหวานตามโพนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน หลายบ่ ผักหวานกำลังเก็บอยู่เนาะ ตามโพน อ๋อ นี่พี่น้อง กำลังเก็บอยู่ผักหวาน ผักหวานป่าเด้อพี่น้องเอ้ย โธ่
เห็ดอิหยังนี่
โอ้ เห็ดกินบ่ได้ดอกตอนน่ะ
เห็ดปู
โธ่ เก็บผักหวานพี่น้อง เก็บผักหวาน นี่ ต้นนี้กำลังขึ้น ฝนตกวานนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันลดขาวจุดพูนอยู่ บ่แม่นขาวดอกพี่น้อง เขียวเนาะ ว่าผิด <laughs> นี่ กำลังเก็บอยู่พี่น้อง เลาะตามโพนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ งามอีหลี อันนี้มียอดอัว มันกำลังขึ้นใหม่พี่น้องเอ้ย มันก็มีแมงไม้แมงหยังกินนำพี่น้องเอ้ย มันกัด นี่นะ โอ้ พอได้กินแลงพี่น้องเอ้ย เอาไปแกงพี่น้องเอ้ย ไปแกงไปอ่อมผักหวาน ไป ต่อเบิ่งโพนใหม่ มี เฮาเห็นหลายโพนอยู่ เพราะว่าเฮาเคยเก็บ มื้อนี้เห็นผักหวานก็เลยสิไปเลาะผักหวานก่อนมื้อนี้ ไปลุ้นนำกัน สิได้หลายบ่มื้อนี้ นกขุมคือว่าโจ๊ะก่อนมื้อนี้ รอเบิ่งผักหวานก่อน จั่งว่าใหม่ ไป เลาะนำกัน เลาะเก็บผักหวานมามื้อนี้ นี่ตีนโพนที่เฮาเคยมาหา มื้อนี้มันออก ก็เลยมาเก็บพี่น้องนี่นะ โอ้ พ้ออีกแล้ว ขึ้นอยู่ได้ พอได้เก็บพี่น้อง โอ้ อาหารแลงครับพี่น้อง ของป่า ผักหวานป่า งามๆ เลยพี่น้อง โถ่ ของโปรดแล้วพี่น้อง อันนี้ของราคาแพงเลยฮะ ໄປພີ່ນ້ອງ ຂໍອະນຸຍາດເກັບກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເກັບຜັກຫວານພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ງາມອີ່ຫຼີ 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 ກຳລັງຂຶ້ນ ຝົນຕົກຫາມວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍເບິດເທົ່ານັ້ນແລ້ວ ຜັກຫວານ ຝົນຕົກແລ້ວມັນຂຶ້ນໃໝ່ ມັນກໍສຸດງາມເທົ່ານັ້ນແຫຼະນີ້. ໂອ້ ມັນໄດ້ອາຫານແຊບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໄປ ເກັບ ເກັບ ເກັບ. ໂອ້ ກົກນີ້ກໍມີຢູ່ ກົກບໍ່ໃຫຍ່ ນີ້ ຕົວນີ້ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດຕົວນີ້ ສາມຍອດພີ່ນ້ອງຕົວນີ້. ໂອ້
ຜັກຫວານບໍ່ລະອຽດ.
ນີ້ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ໂອ້ຍ ເກືອບເຕັມຖົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໄປ ເຮົາຍັງມີຫຼາຍຈຸດຢູ່ ເຮົາບໍ່ທັນເກັບ ທາງໜ້າກໍມີຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໄປພີ່ນ້ອງ. ໃນໂພນນີ້ກໍ ຕົວນີ້ບໍ່ດົກປານໃດ ຕົວນີ້ມັນເລີ່ມຈະແກ່ແດ່ແລ້ວເນາະ.
ມັນກົກນ້ອຍ
ກົກບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ແຕ່ກໍໄດ້ກຳໜຶ່ງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍເລາະຕາມປ່າພີ່ນ້ອງ ຕາມປ່າຕາມໂຄກຄົວເຮືອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ທຳເລຜັກຫວານຢູ່ກໍໄດ້. ໂອ້ ໝາກອັນນະສຸກເຫຼືອງລະ ງາມແທ້ວະ ໝາກສາບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໝາກສາບ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຫາຜັກຫວານພີ່ນ້ອງ. ມັນກົກບໍ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ກົກຕາມໜ້າດິນນ້ອຍໆ ສັ້ນໆ. ບໍ່ທັນເບິດເດ້ນີ້. ໄປ ເດີນຕໍ່ໄປ ເລາະຕໍ່ໄປ. ອາຫານແລງພີ່ນ້ອງ ຫາອາຫານແລງ. ແນມເຫັນຮັງມິ້ມນ້ອຍ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນເປັນຫົວນ້ຳຫຼືບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງກ່ອນ ມິ້ມບໍ່ຫຼືເຜິ້ງ?
เบิ่ง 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 อ๋อ เผิ้ง เผิ้งพี่น้อง พุ้น อยู่เทิงพุ้นละ มันอาจสิบ่แจ้งเนาะพี่น้องเนาะ กล้องก็ได้ โอ้ เผิ้ง เผิ้งมันมาจำพรรษา เผิ้งน้อยเนาะ คิดว่าฮังมิม เพราะว่าแนมมาแต่ไกลบ่เห็น ไปพี่น้อง เลาะต่อ หั่น มีเห็ดพร้อม เห็ดละโงกพร้อมบัดนี้ เอ้า ผสมประสานกันไปพี่น้องบัดนี้ เทิงเห็ดละโงก เทิงผักหวาน เทิงเห็ดละโงก ไป เลาะต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่ง กะว่าวิดกกผักหวานแล้ว เป็นตาต่อนกบ่ ทำเลดี เฮาก็สิต่อนกขุมบัดนี้พี่น้อง ไป ลุ้นๆ นำกัน เฮาเลาะมาเก็บผักหวานมาก็ได้หลายเติบพี่น้อง คือว่ามันวิดบ่อนผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาทำเลนี่เนาะ เฮาก็สิต่อนกขุมพี่น้องบัดนี้ หม่องนี้เฮาสิต่อนกขุมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิหาบ่อนวางเกงนกขุมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มา ถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง เดี๋ยวหาทำเลหาจุดก่อนพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย ต่อนกขุมก็บ่ได้ซ้ำ ฝนก็สิตกมาแล้ว ต่อนกขุมบ่ได้ก็ เฮาก็สิเลาะเก็บผักหวานพุ้นแหละเมือเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ เฮาก็ได้ต่อนกขุม
เกงใหม่
เกงใหม่มาลอง ว่าสิมาลองเกงใหม่ก็บ่ได้ซ้ำ นกขุมบ่เข้า บ่ฮู้ว่ามันไปทางใดเบิด จั่งใดก็นกขุมก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเลาะหาผักหวานกลับเมือบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผักหวานเฮาก็บ่ทันเลาะเบิดทุกจุด ไปพี่น้องไป หาเลาะผักหวานพุ้นแหละ นกขุมก็บ่ได้มื้อนี้ มาต่อ ว่าสิมาลองเกงใหม่ ก็บ่เห็นมาซ้ำนกก็ได้เนาะ เฮาไปเลาะเก็บผักหวานเมือไปพี่น้องไป
ตื่นเกงใหม่
จั่งใดก็เฮาเลาะเก็บผักหวานพุ้นแหละเมือ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจั่งเลาะเบิ่งใหม่ นกขุมก็ได้ ไป หาเลาะเก็บผักหวานเลาะเมือเนาะพี่น้อง เฮาต่อนกก็บ่ได้ มีแต่ฮอยคนต่อนกก็ได้ เก็บผักหวานพี่น้อง เก็บผักหวานเลาะเมือแล้ว เพิ่มกันพี่น้อง พอได้กินตอนแลง อาหารแลงเฮา พี่น้อง ผักหวาน นี่ก็ผักหวาน เก็บ เก็บผักหวาน ผักหวาน เมือแกงพี่น้อง ผักหวานนี่เมือแกงก็แซ่บ เมืออ่อมก็เซาะ ลวกก็ได้พี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ
เคยหาแต่น้อยๆ มาหาบ่ยากดอก ย่างวาบๆ มาเลย
ของแซ่บสำหรับผู้มัก ของคักสำหรับผู้กินเนาะพี่น้องเนาะ อาหารป่า ของป่า นี่พี่น้อง กกหนึ่งอยู่พุ้นพี่น้อง อยู่ตีนโพนเลยพี่น้อง กกนี่บ่หลายปานใดกกนี่ แต่พอได้เก็บนะพี่น้องเนาะ
เน้นแต่กกนั่นแหละ กกนี่บ่เน้น เน้นกกเห็น กกบ่เห็นบ่เน้น
ฝนตกฮำโลดงามพี่น้องเอ้ย ผักหวาน ราคาแพงนะเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องฝั่งไทยเฮานี่แฮงสิฮู้ราคาดีว่าราคาผักหวานป่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ผักหวานป่านี่ราคาสูงอยู่แล้วพี่น้อง
บ้านเฮานี่ ถุงโล ถุง 10,000 กีบ
แต่อยู่ฝั่งลาวเฮานี่ถุงน่าสิประมาณถุง 20 บาทเนาะพี่น้องเนาะ แต่อยู่ฝั่งไทยน่ะสิแพงพี่น้องเฮา ไปพี่น้อง เลาะต่อไป เลาะเมือพี่น้อง โอ้ ตามป่าหนาม ไปพี่น้อง มีอยู่บ่
บ่มียอด
ตัวนั้นบ่มียอดเนาะพี่น้องเนาะ ไป นี่คือทางเมือครับพี่น้อง เลาะไปตามทางเก็บไปนำพี่น้อง เพราะมันมีกกมัน นี่เด้พี่น้อง กกนี่ โอ้ บ่มีคนเก็บพี่น้องเอ้ย มันก็เลยงาม เขาอาจสิลืม เพราะว่าหน้าฝนแล้วเขาหาอย่างอื่นกินหั้นนะ แล้วก็เหลือจากงัวควายบ่กัดมันพี่น้อง ก็เลยพอได้เก็บพี่น้อง โอ้ งามอยู่ โอ้ ยอดนี่พี่น้อง บักใหญ่เลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ กรอบก็กรอบพี่น้อง ยอดใหญ่ ยอดนี่ ไปเนาะ ไป เลาะเมือได้พี่น้องเอ้ยนี่ เลาะเมือก็เก็บไปนำ
กกหนึ่ง
ไปพี่น้อง เอาแล้ว เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก โอ้ เห็ดละโงกก็เกิดเด้อพี่น้อง เท่านี้ มีเห็ดละโงกพร้อมมื้อนี้ มันก็คักแล้ว ได้ทั้งผักหวาน ได้ทั้งเห็ดละโงกมื้อนี้ โธ่ เห็ดละโงกกำลังเริ่มบานพี่น้อง โอ้โธ่ บ่งก็กินนำเนาะ ไป เอา ย่างย่างย่างมันใกล้สิฮอดทางเมือแล้วพี่น้อง เลาะเก็บผักหวาน กำลังเก็บอยู่ อาจสิบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายคนเขาก่นเอาเหง้ามันพี่น้องเอ้ย ก่นเอาเหง้ามันไปปลูกไปหยังนี่แหละ โอ้ นี่ นี่พอได้เก็บอยู่พี่น้อง นี่ เหง้านี่ก็ได้
ก่นไปทดลองปลูกว่าสิติดหรือบ่
ตัวนี้ก็มีอยู่นี่ แต่บ่ฮู้ว่ายังกัดยอดมันพี่น้อง เหลือแต่ใบอ่อนมัน
อ่ะ ทางเทิงโพนน่ะ ไม้ทับ
เก็บพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราเก็บก่อน โอ้ ในกกนี่พี่น้อง นี่ โอ้ นี่งามอยู่เด้อ นี่ นี่
เอาง่าไม้ออกนี่
โธ่ พี่น้องเอ้ย ผักหวาน ผักหวาน งามคักอีหลีนี่ เก็บ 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 โอ้ มีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ พี่น้อง โอ้ งาม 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 มีแต่ยอดใหญ่ๆ โอ้ โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย คัก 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 คัก
อ้ายเวียดเจอแบบนี้แหละ อ้ายเวียดตกใจแน่น้องเอ้ย <laughs> อ้ายเวียด
งามหลาย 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 มีแต่ยอดงามๆ ยอดอ้วพี่น้อง ป๊าดโธ่ สุดคักเลยว่ะ ฝนตกค่ำนี่ ยอดใหญ่ อ่ะ ใส่ถุง งามดีพี่
เก็บให้
เต็มถุงพี่น้องพุ้นน่ะ จนสิเต็มถุงละ
เก็บผักหวานบ่เบิด
นี่ก็ได้ พุ้น หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย โพนคือว่าได้หลายเติบมาพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสไตล์ลาว Channal เนาะพี่น้องเนาะ อาจสิมีคลิปใหม่ๆ โอกาสหน้าลงอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ พี่น้อง ที่เข้ามารับฟังรับชมช่องสไตล์ลาว Channal เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ สำหรับคลิปนี้เนาะ ที่มาเลาะเก็บผักหวาน บ๊ายบาย